พี่บุ๊กวันนี้เราเจออะไรอะครับ สวัสดีดีดี ขยับได้ไหมอะบุ๊กจับดูสิ นี่เห็นไหมนี่เขาใส่แมสด้วยเขากลัวติดโควิดครับโอ้สองถังเลยจะหมดไหมเนี่ยอ่ะน้องปลาอยู่ไหนนะ หนึ่งสองสาม วู้ฮู้ อุ้ยเยอะเลยหนึ่งสองสาม ไป
อะไรอ่ะ อะไรขาวๆอ่ะ
นกกระยางขายามั้งเออมันบินลงน้ำไปแล้วนั่น พี่บุ๊กวันนี้เราเจออะไรอะครับ สวัสดีเชิญเริ่มทำบุญบริจาคโลงศพให้ฉันไหม น้องเฟซบุ๊กงงอยู่ ขยับได้ไหมอะบุ๊กลองจับดูสิ ว้าย ดูสิใส่รองเท้าด้วยอะโอ้โห ของจริงหรือของปลอมครับ ของจริงของปลอมไม่รู้ เป็นของปลอม นี่เห็นไหมนี่เขาใส่แมสด้วยเขากลัวติดโควิดครับ อ่าบุ๊กเราเข้าไปทำบุญข้างในกันแล้ว ถอดรองเท้าครับ อ๋ออ่าน้องนั่งดีนั่งเหมือนพ่อเนี่ย
วะธรรมะอิมานิ
มานี้น้องพนมมือ
มยังภันเต
ยังพันเต
สังฆทานานิ
สาธุ น้องสาธุสาธุน้ำปลากันเลยสาธุ ดีมาก ดีมากจับแขนพ่อสาธุลูก สาธุ อ่านั่งตรงนี้ครับ
ตังปริปุเรติสาคะรังเอวะเมวะ
สาธุ อ่ะเทน้ำกับพ่อมา วันนี้น้องบุ๊กจะมาเอาขนมปังโยนให้ปลากินนะครับ แต่มีเจ้านกพิราบด้วยเจ้านกพิราบมันจะกินไหมอ่ะลองดูสิ ลองโยนให้นกพิราบดูสิ เฮ้ย มันเหมือนจะกินนะเนี่ยเฮ้ยนกพิราบมันก็กินขนมปังเหมือนกันน้องบุ๊ก
Okay.
<laughs> น้องอ่ามาให้ปลาบ้างน้อง อันนี้พ่อฉีกไว้ให้แล้ว โอ้สองถังเลยจะหมดไหมเนี่ยอ่ะน้อง นี่นี่ นกพิราบเยอะเลยอ่ะ พ่อโยนให้เจ้านกมากินฝั่งนี้มั้งเจ้านกเจ้านกตามมากินขนมปังแล้วนี่ เออ ใช่ โอ
โจร้
นี่ครับ ปลาก็เยอะ นกก็เยอะ ใช่ไหม
ใช่ โยน นี่ไอ้
นกก็เยอะ
วัว
โอ้ชิ้นใหญ่เลยไปกินได้หมดเลย
อะไรอะ
<laughs>
อะไรขาวๆอ่ะ
นกครับ นกอะไรไม่รู้ นกกระยางขายาวมั้งมันบินลงน้ำไปแล้วนั่นเอ้ยมันแล้วมันก็บินกลับมาที่เดิม ปลาอยู่ไหนนะ ไหนพ่อลองโยนไปไกลๆดูสิ จุ่ม โอ้ย
โอ้ ยกินได้สบายเลย ปลาทำไมมันตัวใหญ่อะ
<laughs> โอ้ยปลาเยอะเลยตรงนู้นน่ะน้องบุ๊ก โอ้โหพ่อจะโยนไปใหม่นะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ตู โอ้เยอะเลยอ่ะ นุ่นโยนไปกลางน้ำนู่นโยนไปตรงนู้น อ่ะยืนดีๆเลยเกาะเกาะไว้เฮ้ย อ่ะหนึ่งสองสามไม่ใช่ นู่นโยนไปไกลๆนู่นโยนไปตรงนู้นนู่นอ่ะนี่นี่นี่ หนึ่งสองสาม เอาโอเคถอยออกมาเดี๋ยวตัวเองตกน้ำครับ พ่อโยนให้นะเดี๋ยวน้องตกน้ำ
Okay.
หนึ่งสองสาม วู้ฮู้ อู้เยอะเลยหนึ่งสองสาม ตู ว้าย ปลาอะไรอะน้องบุ๊กมีปลาฉลามไหมเนี่ย
ไม่มี
โอเคไม่มี
มันมีแต่ปลา
ปลาธรรมดาใช่ไหมครับ
อุ๊ยปลาตัวใหญ่ไหม วะ
เออ
เนี่ย
จ๋อม ว้าว
มันเดินกินแล้ว
<laughs> เอาน้องโยนอีก จับไว้จับไว้ โอเค อ่าหนึ่งสองสามตูมเฮ้ยมีไหมอ่ะว้าย
มันกินแล้วอ่ะ
น้องถอยมาพ่อโยนให้ ครอบครัวน้องตกน้ำน้องจะกลายเป็นอาหารปลาแทนเอาไหม
ไม่เอา
<laughs> ดูนะบุ๊กดูหนึ่ง สอง วู้ฮู้ โอ้หมูปลามันอยู่ตรงกลางนู้นนะเยอะเลยอ่ะ มันแย่งกันใหญ่เลยอ่ะพวกเรา โอ้โหมีไหมโอ้เยอะเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้ บุ๊กแม่น
บุ๊กโยนแม่นเหรอโอ้โหบุ๊กโยนแม่น <laughs> อ้าวอีกครับน้อง อ่ะจับไว้ครับ
เว้ย
โอ้โหนก
นกนกบินไปแล้ว
<laughs> หนึ่งสองสามใกล้ๆ <laughs> โอ้เว้ยน้ำกระเด็นเลย <laughs> ชิ้นสุดท้ายแล้วครับโยนไปไกลๆนะ
หนึ่งสองสาม ว้าว
<laughs> ว้าวโอเค
เฮ้หมดแล้ว
หมดแล้วโว้ยปลาบอกขอบคุณมากเลยนะบุ๊กที่มาให้อาหารฉันเช้านี้ ไม่งั้นนะฉันคงไม่มีอะไรกินน่ะโอเค อ่ะบอกเจ้าปลาหน่อยแล้ว
บายบายปลา กลับบ้าน
<laughs> ฉันกลับบ้านแล้วนะ
จับ ว้ายไม่กล้าจับ
อ่า อ่ะบ๊ายบายเพื่อนหน่อย
กล้าจับติดตามผมด้วยนะคะบ๊ายบาย บา
โอเค
ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย